จริงๆมันมีทุกที่นะคะ ทุกเมืองในโลกนี้แหละ เมืองใหญ่ๆ เมืองท่องเที่ยวเนาะ
ค่ะสาวเบลเยียมค่ะ สวัสดีค่ะ ดูเขาแบกอะไรมา พร้อม
อันนี้จะเป็นโซนอะไรคะพี่หนุ่ม ว้าว สวยมาก สวัสดีตอนเช้าๆของวันเสาร์จากประเทศเบลเยียมนะคะ ตอนนี้แม่ไผ่อยู่ที่สถานีรถไฟเมืองแมคเคเลน วันนี้ตื่นเต้นมากเลย ตื่นแต่เช้ามาแต่งตัวมาเตรียมตัว เพราะว่าวันนี้จะไป Amsterdam ค่ะ พอดีมีนัดกับพี่สาวคนไทยนะคะ พี่สาวมาทำธุระที่ Amsterdam เนาะ มาจากเมืองไทย แล้วก็พี่สาวจะอยู่อีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นเอง ก็เลยจะไปเยี่ยมพี่สาวท่านนี้ที่ Amsterdam ค่ะ เป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่เดินทางด้วยรถไฟแบบข้ามประเทศนะคะ เมื่อก่อนแม่ไผ่ก็เคยเดินทางด้วยรถไฟเนาะ เมื่อเอาจริงๆ 18 ปีที่แล้วอ่ะ เคยไป Amsterdam แล้วตั้งแต่ตอน ประมาณนั้น18-19 ปีประมาณนี้ค่ะ ตั้งแต่ตอนยังไม่แต่งงานนะ คุณสามีพาไปเที่ยวที่ Amsterdam ค่ะ โห วันนี้ก็เลยจะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่จะได้กลับไปย้อนความทรงจำที่ Amsterdam โอ้นานเหมือนกันนะ 18 ปี จำไม่ได้แล้วว่าไปที่ไหนบ้างที่ Amsterdam แต่ก็วันนี้แหละเดี๋ยวดูกันว่าเราจะไปทำอะไรบ้างนะคะที่ Amsterdam เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันค่ะ แม่ไผ่มาจอดรถแล้วนะคะ เมื่อกี้ด้านล่างตรงนู้นเป็น parking ของสถานีแมคเคเลนโอ้โหเพิ่งเคยมาครั้งแรก จอด parking ตรงนี้คือใหญ่มาก แล้วอันนี้ก็คือ อยู่บนรางรถไฟแล้ว อ๋อ เดี๋ยว ตรงนี้มันเป็นโซนเหมือนเขากำลังก่อสร้างอยู่ก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะ ทำไมมันแปลกๆพอเราต้องขึ้นไปอีกค่ะ เราต้องขึ้นไปอีกนิดนึง โอ้โหมันดีมากเลยอะ สถานีนี้ ตอนนี้เรากำลังหาทางอยู่ว่าเราจะไปอีกแพลตฟอร์มหนึ่งได้ที่ไหน น่าจะตรงนี้ค่ะ เพราะว่าแม่ไผ่เช็คแล้วเมื่อกี้เราต้องไป track 7 หรือแพลตฟอร์ม 7 เนาะ ไปค่ะ อยู่ตรงไหนเนาะ 8:24 Amsterdam Central โอเค I see train track 7 yeah ไปค่ะ ขึ้นด้านนี้ รถไฟเรามานู่นนะคะกำลังมาแล้วเห็นเหลืองๆมาแล้ว ขบวนนี้แหละค่ะที่เราจะไป Amsterdam เซ็นทรัลวันนี้ ว้าวอันนี้เป็นรถไฟแบบ direct train นะคะ จากเนี่ยแหละค่ะเมืองที่แม่ไผ่อยู่เนาะก็คือน่าจะมาจากบรัสเซลนั่นแหละขบวนนี้ ไปสิ้นสุดที่ Amsterdam เซ็นทรัลค่ะ มาก่อนเวลาอีกนะ8:21 นาที โอเค แต่เราขึ้นขบวนหมายเลข1นะ เราต้องดูหมายเลขมันจะมี1กับ2 โอเค วันนี้เราซื้อตั๋ว First Class มาค่ะ เราต้องขึ้นขบวนหมายเลข1นี่ค่ะ เดี๋ยว เรานั่งตรงไหนดี อันนี้ เรียบร้อย
Dear passengers, we arrive in Antwerp. This train will stop in Antwerp, Berchem and Antwerp Central. Next call, Antwerp, Berchem. Dear passengers, there are often pickpockets in this train. Mind your luggage.
จริงๆมันมีทุกที่นะคะ ทุกเมืองในโลกนี้แหละ เมืองใหญ่ๆ เมืองท่องเที่ยวเนาะ มันมีค่ะ pickpocket คุณสามีก็เตือนมาเหมือนกันไป เนี่ยที่เราจะไปเนี่ยก็ให้ระวังกระเป๋าดีๆ ก็โอเคค่ะ เราเป็นคนระวังตัวมากๆอยู่แล้ว ตอนนี้แม่ไผ่อยู่ที่สถานีแฮปสโตเคินบอช แฮปสโตเคินบอชอะไรสักอย่างนี่แหละค่ะในฮอลแลนด์ พอดีว่ารถไฟสายที่แม่ไผ่จะไปที่ Amsterdam เซ็นทรัลอ่ะเขาบอกว่าปิด เส้นนั้นอ่ะเขาปิดซ่อมบำรุงอุโมงค์หรือ track อะไรสักอย่างนี่แหละเขาก็เลยให้เราเปลี่ยนรถไฟที่บรีดอ่ะแล้วแม่ไผ่ก็นั่งรถไฟIC จากบรีดอ่ะคันข้างหลังเนี่ยค่ะมาตอนนี้มาลงที่สถานีแฮปโตเคินบอส ประมาณนี้แหละค่ะ ออกเสียงถูกหรือเปล่าไม่รู้นะ ชื่อยาวมาก ก็มีผู้ประสบภัยเยอะมากค่ะ มาร่วมกัน เดี๋ยวเรารอรถไฟตอนนี้เป็นเวลา 9:50 รถไฟจะมา 9:53 นาทีค่ะ โอ้ ทันเวลา ไปถึงช้าหน่อยนะพี่ลุงขอโทษด้วยนะ รถไฟมีปัญหาจริงๆวันนี้ น่าจะขบวนนี้แหละค่ะ เรามาด้วยรถไฟ IC นะคะ เราก็ไปด้วยรถไฟ IC เนาะ ไปค่ะ ไปต่อเรา ถึง late ประมาณน่าจะ late 20 นาทีนะพี่ลุงนะ ถึงแล้วค่ะ Amsterdam เซ็นทรัล โว้ในรอบ 18 ปี ที่มา Amsterdam ตอนนี้รถไฟกำลังเข้าจอดที่ชานชาลานะคะ ตึกตรงนู้นสวยจังอะไรเนาะ ถึงสักทีค่ะ Amsterdam เซ็นทรัล เปลี่ยนรถไฟมา2ขบวน จริงๆนั่งมา3ขบวน เปลี่ยนรถไฟ2รอบ ว้าว วันนี้ สนุกตื่นเต้นแต่เช้าเลย ก็ดีนะ มีอะไรให้ตื่นเต้นดี ไม่ต้องแบบนั่งรถไฟทีเดียว2ชั่วโมงรวดเดียวก็ไม่มีอะไรทำนะน่าเบื่อเนาะ เดี๋ยวเราจะต้องออกไป ตรงข้างนอกค่ะ ตอนนี้อยู่ตรง track เนาะ เป็นสถานีใหญ่พอสมควรเลยเนาะ Amsterdam เซ็นทรัล เมื่อกี้คือออกผิดฝั่งไปสแกนออกฝั่งนู้น ก็เลยต้องเดินอ้อมมา ฝั่งนี้ พี่ลุงถ่ายรูปมาให้ดูอยู่แถวๆตรงนี้แหละ ข้างหน้าตรงนี้ เมื่อกี้วิดีโอคอลพี่ลุงใส่หมวก นั่นไงเจอแล้ว สาวหมวกเหลือง กับเสื้อเขียวขี้ม้า สวัสดีค่ะ ตายตายตาย
เสื้อน้องเปล่า
ไม่เดี๋ยว
ค่ะสาวเบลเยียมค่ะ สวัสดีค่ะ ดูเขาแบกอะไรมาพร้อม
เอาของมาฝากค่ะ อันนี้คือ ผลิตภัณฑ์โอท็อปของเบลเยียมค่ะ ขนมคุกกี้เบลเยียมค่ะ อันนี้วัฟเฟิลแบบวัฟเฟิลแห้งของเบลเยียมนะคะ อันนี้ยี่ห้อเอ้ยไม่ใช่สิต้องอันนี้ นี่นะคะ ยี่ห้อของเบลเยียมค่ะ มีหลายรสมีหลายรสอุ๊ยว้าย ไม่หมดไม่หมด
คาดว่าพี่จะอดอยากใช่ไหมอยู่นี่
เอามาฝากน้องปั้นด้วย แล้วก็ ดุกโด อันนี้ก็ช็อกโกแลตเบลเยียม แล้วก็มีอะไรอีกนะ แล้วก็มี อันนี้ค่ะช็อกโกแลตเบลเยียมช็อกโกแลตหอย พี่ลุงแพ้อันนี้ไหม
ไม่แพ้
อะไร hazelnut
ค่ะพี่กินได้ทุกอย่าง
กินได้หมดใช่ไหมโอเค แล้วก็มีอีกหลายกล่องในนี้
ไปเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้ง
โอเค here อ่ะ โอเค สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พี่สาวจากเมืองไทยมาทำธุระที่เบลไม่ใช่สิ ไม่ใช่เบลเยียมที่ Amsterdam เนาะ
มา อะไรนะอันนี้เสนอตอนสองชะนีไทยใน Amsterdam แล้วเราก็มากินอาหารไทยกันนะคะทุกคน
อาหารไทยคือ the best ค่ะ Thank you, thank you. Smakelijk ค่ะ Smakelijk แปลว่าทานให้อร่อยค่ะ Smakelijk
แล้วเราต้องตอบว่าอะไรเวลาเขาพูดแบบนี้
Dank u
มัน คือ
Dank u
Danke เหมือนเยอรมัน
คล้ายๆค่ะประมาณนั้น Dank u Dank u วันนี้เราสั่งอะไรมานะ อันนี้เป็นพะแนงไก่แล้วก็
พะแนงไก่กับ กะเพราเนื้อ
กะเพราเนื้อ
ไหนดูกะเพราดิดูใบกะเพราสิ
ลองดูค่ะ มีกี่ใบ
ไม่ใช่ใบกะเพราอันนี้คือ basil เว้ยบ้านเราเรียกอะไรนะโหระพาปะเอ๊ะ
ใช่โหระพาโหระพา
แต่เอ๊ะหรือกะเพราแต่มันใบใหญ่ทานหน่อยทุกคน
ค่ะ ลงมือเลยค่ะเย้
กินข้าวค่ะ
วันนี้ดีใจได้ไปทานข้าวกับพี่สาวที่ Amsterdam จ้า พี่ลุงเปิดเลย อุ๊ย ขอบคุณค่ะ คล้ายๆแกงสับปะรดเลย
มันเหมือนอะไรนะเขาบ้านเราเรียกอะไรนะแกงเผ็ดเป็ดย่างนะ
เนาะ
เออที่มันใส่สับปะรดอ่ะ
ใส่สับปะรดด้วยเนาะ
อืม
ดีไม่ใส่มะเขือเทศมาด้วย
เออ
อ๋อนี่มะเขือเทศ
มีมะเขือเทศ อ่ะนี่
มันคือแกงเผ็ดไก่
เอามันเออ
ตอนนี้เรากินข้าวกันอิ่มแล้ว
อิ่มมากค่ะอร่อยมากด้วยค่ะ
ทำไมอาหารไทยที่นี่อร่อยกว่าที่เมืองไทยเนาะ
เป็นเพราะราคาหรือเปล่าคะ
นะ
มันความอร่อยขึ้นอยู่กับราคาอ๋อความอร่อยขึ้นอยู่กับว่ากินกับใคร
เนาะ ใช่ ปากหวานนะ เออค่ะ ตอนนี้กินข้าวกันเสร็จแล้ว เดินไปก็หัวเราะไป ไม่รู้ว่าฝรั่งเขาจะคิดว่าเราเมากัญชาไหมตอนนี้ แต่ว่าเรากำลังจะไปที่ไหนนะคะ ไป
ซานชาน
โอเค เราจะไปดูอะไรนะกังหันลม
กังหันลมซึ่งเบลเยียมก็มีค่ะ
ก็มีกังหันลม ไม่เป็นไรเราก็ไปแบบ ก็เที่ยวต่างประเทศเนาะ
อ่า
ไปดูกังหันลมของฮอลแลนด์ เคยเห็นกังหันลมเบลเยียมละ ยังไม่เคยเห็นกังหันลมฮอลแลนด์
อ่ะ อาจจะต่างกันนิดหน่อย
เดี๋ยวเรานั่งรถไฟไปกันใช่ไหมคะ
อ่า เราไม่เจอกันมากี่ปีแล้วนะ
5 ปีเนาะ5 ปีเกือบ6
อ๋อ
ปี
น้องยังสวยเหมือนเดิ
อ้า
ม
ย พี่น้องก็ต้องสวยเหมือนกัน
เห็นไหมหัวเราะ
หัวเราะยังเหมือนกันเลย Amsterdam เซ็นทรัลในวันที่ไม่มีแดด แต่ก็อากาศดีนะ ไม่มีฝนค่ะ เห็นพี่ลุงบอกว่าฝนตกแล้วค่ะ ก่อนที่แม่ไผ่จะมาถึงที่สถานีเนาะตกเมื่อเช้านี้ แต่ตอนนี้ไม่มีฝนแล้วอากาศดีมาก So this is with the bus.
This is a bus, yeah.
Okay, yeah.
We can also go there with by Sprinter.
With the train.
Train, yeah, they go. The next one is 2:13, so in about 13 minutes.
But then we still have to walk or something, some distance.
From there, you have to walk, I think, about 10 minutes or 15 minutes, yeah. Depends how fast you can walk.
ไม่เป็นไร
Okay, yeah.
I think the bus stops near the Zaanse Schans.
Close to them. เอา ไปไง
Yeah, okay, we will see.
All right,
Thank you. Anyway, thank you.
okay, bye bye.
Thank you for your help.
Have a good day.
ไปรถไฟแล้วเราเดินไหม10 นาที
Next bus นี่คือ 14:23แต่ถ้า Sprinter เนี่ย
รถไฟ
จะออกก่อน
จะออกก่อน
งั้นเราก็ไปนี่เราก็เดินเล่นหน่อยไหม
ได้ไป
อ่ะไป
เราไปต้องไปซื้อตั๋วใช่ไหมนี่ หรือว่าเราแปะ
แปะได้เลย
โอเคงั้นเราหนูจะลองใช้บัตรหนูแปะดู น่าจะได้ โอ้ได้เฉยเลย เออ ไม่ใช่บัตรวีซ่าค่ะ อันนี้เป็น Bancontact จากเบลเยียม Maestro ใช้ได้
5A
5A ใช่ไหมคะ โอเค 5A แล้วเราก็ไม่ถึงสถานีซานเดรก Zaanse Schans Zaanse Schans คุณผู้ชายคนนั้นเขาบอกอะไรนะคะ เดินอีกกิโลกว่าๆใช่ไหมเอ่ย
ใช่
กิโลกว่า
20 นาทีค่ะ 1.4 กิโลค่ะ
ๆโอ้ยแป๊บเดียว สบายมาก เราอยู่ตรงนี้ ใช่ไหมไม่ใช่ เราอยู่ตรงไหนเอ่ย เราอยู่ที่นี่อ๋อ
เราก็เดินตรงไปเราก็จะเจอแล้วเนี่ย
อ๋อโอเค ไป อุ้ยแดดออกแล้ววะดีจังเลย
เย้ ฟ้าฝนเป็นใจเห็นไหม มีห่อข้าวด้วยเดี๋ยวไปถึงก็ไปนั่ง กินข้าวอีกรอบ
โอ
อย่างน้อยน้อง้ไผ่มาถึง
สวยมากค่ะคุณพี่สายรุ้ง
ฮอลแลนด์แล้ว
โอ้ยมันสวยมากเลย 1950 สร้างปี 1950 สวยมากๆ แล้วก็สะอาดมากเลยอะ
เอาห่อข้าวเก็บก่อนจะได้มีมือว่าง
ห่อข้าว ห่อข้าวมาจากร้านไทย สวย อันนี้เป็นร้านช็อกโกแลตเนาะ ร้านช็อกโกแลตเขาก็แบบว่าเป็นบ้านสวยเลย Smell like chocolate โอ้อันนี้สวยมากๆค่ะ ดูสิ นี่แหละเรามาดูกังหันลม เราอยู่ที่อะไรนะ
ตอน
ซานเดรก Zaanse Schans
แอบถ่ายยูทูบเบอร์
โอ้สวยเนาะ
เขารอถ่ายเรือเนี่ย
ดีจังเลยอะแดดเป็นใจมาก แดดเป็นใจสุดๆเลย อันนี้ก็คือเป็นจุดที่เขาจะมาชมวิวกันใช่ไหมคะ
ใช่ ถ่ายเรือ
พายเรืออ๋อ
แล้วมันก็อันนู้นเห็นเดี๋ยวเห็น
อ๋อ นี่ไง ตรงนี้ไง โอ้สวยเนอะ ว้าว นู่นนะไกลๆตรงนู้นนะคะ กังหันลม มีกี่อันอ่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ สวยเนาะ บ้านฝั่งนู้นก็สวยค่ะ นู่น ขอบคุณแดดที่ออกมาให้ได้เชยชมความงาม ของ Zaanse Schans แดดออกแล้วมีลมมาด้วยเนาะ อากาศสบายสบายมากเลย
ดีมากเลย
เดินไม่ร้อนเลย
จริงเหรอคะ
<laughs> สำหรับหนูโอเคนะไม่ร้อน แต่ลมแรงเหมือนกันนะ นี่ก็ น้ำหนักใช่น้อยนะวิวเหมือนกัน สวยมากๆแต่ก็ลมแรงมาก บ้านสวยเนาะแต่ละหลังบ้านสวยมาก ฝั่งทางนี้ก็คือสวยมากๆค่ะ บางบ้านก็มีเรือจอดด้วย โอ้ยลมแรง เกาะดีๆนะ ว้ายพี่ลุง ไปแล้วหมวกพี่ลุง bye bye ฝากไว้กับ Zaanse Schans Zaanse Schans ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ว่าแล้วว่าจำ
หมวกใบโปรดไหมเนี่ย
ใช่สิ
วายตายแล้วอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นมลภาวะ
อ่ะฝากหมวกไว้ที่ฮอลแลนด์ อันนี้จะเป็นโซนอะไรคะพี่ลุง เป็นโซนแบบเดินชมความงามของบ้านเรือนประมาณนี้ไหม
ใช่จริงๆอ่ะ มันจะมี แต่ละร้านแต่ละร้านมันจะมีธีมไม่เหมือนกันนะบางอันเป็นการทำชีสมันจะมีที่หนึ่งที่เป็นโรงงานทำชีสอย่างเงี้ย
อ๋อโอเคเหมือนอย่างตรงนี้ก็เป็นUurwerk Museum เป็น museum นาฬิกา
แล้วเดี๋ยวจะมีไอ้ทำรองเท้าไม้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นซูเปอร์อัลเบิร์ตเฮน อัลเบิร์ตเฮนคือซูเปอร์ เออเก๋ไก่มากเลยอ่ะซูเปอร์ขนาดจิ๋ว อยู่ในบ้านแบบบ้านเก่าสไตล์ฮอลแลนด์เนาะ ตรงนี้เป็นเหมือนคล้ายๆที่พักเนาะ น่ารักเชียว มีไฮเดรนเจียมี terrace เนี่ยนิดๆหน่อยๆข้างหลังบ้านเขาเนาะ แล้วก็มีสะพานข้ามไปโอ้ background ตรงนู้นมีกังหันลมกำลังหมุนเลยสวยมาก ได้วิวได้บรรยากาศสุดๆเลย ตรงนู้นนะคะ ว้าวเราโชคดีมากเลยที่มาวันนี้อากาศดีมาก ว้าวตรงนี้ก็คือสวยมากเหมือนกันค่ะ เราเดินมาจากสะพานทางด้านฝั่งนู้นเนาะ แล้วเราถ่ายรูปมาเป็น background ที่ตรงนี้เป็น background เมื่อกี้นะคะ ว้าวอันนี้ก็คือใกล้กว่าเดิมอีก สวยมากๆ อ๋อมี windmill ไปถึงตรงนู้นเลย สวยค่ะ <laughs> เจอแล้วเจอแล้ว
แต่เราจะไม่ซื้อเราจะไม่ซื้อ
โอเค เราจะอดใจไว้ก่อนนะ พี่ลุงเจออีกแล้ว เจอของโอ้ยน่ารักน่ารักพี่ลุงสไตล์พี่ลุงเลย น่ารักมาก เขาขายหรือเปล่าคำถาม
Price on the back.
15 ยูโรเอง บ้าไปแล้ว คุณใส่รุ้งจะได้กระปุกกลับบ้าน
มีข้างในด้วย อุ้ยราคาเท่ากัน
เอาอันใหญ่ไหม
ไม่เอา
<laughs> เอาไม่เอา
ชื่นชมก็พอ
<laughs>
เราควรจะมีสิ่งนี้เป็นที่ระลึกสักอัน
เอาไหมคะ เอาไหมคะ เท่าไหร่ไม่รู้เอ่ย 7.50 ยูโร เอาไหมเอ่ย น่ารักดีนะ ไม่หนักเท่าไหร่ ถ้ากินหมด ถ้ากินขนมหมด
แล้วเราก็ไปซื้อชาสัก
ได้นะ
พี่คุณจะซื้อไหมคุณน้อยเดี๋ยวพี่ต้องเดินผ่านอีกหลายวัน
ถ้ามันไม่หนักกระเป๋าคุณพี่ ถ้าคุณพี่กินหมดก่อนมันก็น่าจะไม่หนัก <laughs>
เห็นไหมในที่สุด
คุณก็ได้ค่ะ <laughs> ไหนเราลองกิน iced coffee กันนะ อร่อยเลย
อร่อยมากอร่อยมาก
อร่อยมาก มันไม่ได้กาแฟจ๋า มันมีความกาแฟบวกกับนมอ่ะ อร่อยเลย iced coffee ค่ะ อร่อยมาก อันนี้อีกร้านหนึ่งแล้วค่ะ โอ้ สวยมาก งานเซรามิกสวย สวยมาก จานแบบนี้เท่าไหร่เนาะ 16 โอ้โห ราคาสูงอยู่เหมือนกันนะ 16 ยูโร ว้าว สวยมาก ขอดูอันนี้นะ 22 อันนี้สวยจังเลยอ่ะ หนูชอบงานเนี่ย เครื่องปั้นดินเผาแบบเนี้ย
อืม
มันจะแบบว่าเป็นของฮอลแลนด์ สวยเนาะ 22 ยูโร
ชิ้นละลิปสักหน่อยไหมคะ
เอาไม่เอาดีนะ อันนี้ไปใส่สมมติว่ามีทิวลิปเนาะ เสียบทิวลิปใส่ตามนี้
อืม
สวยดี
ดอกไม้เล็ก
แต่ราคาสูงเหมือนกัน
ๆต้องไปซื้อในเมือง
เนาะ ตรงนี้มันจะแพงหน่อยใช่ไหมคะ อ่ะไม่เป็นไร งั้นยังไม่เอาก็ได้ อ่ะ
มีเหรียญเซน ทำที่ระลึกได้นะ
คืออะไรเอ่ยคะ
แล้วเอาเหรียญ5 เซนใส่เข้าไปแล้วก็หมุน
อ่า
เป็นตรา Zaanse Schans อย่างเงี้ยเนี่ย
อ๋อเป็นเครื่องปั๊มเหรียญ เราต้องใส่ทั้งสองเหรียญใช่ไหม
ยังทำเหรียญที่ระลึกกันนะคะ
ต้องใส่ทั้งสองเหรียญเนาะ แล้วก็เอาไปอย่างงี้ใช่ไหม
เข้าไป
แล้วยังไงเอ่ย
แล้วก็หมุนค่ะ
หมุนด้านนี้เนาะ
ค่ะ
มันก็ไม่ได้แบบว่าไอ้นี่เลยนะ
ไม่ฝืดใช่ไหม
ไม่ฝืด
เออด
เริ่มฝืดแล้ว
ี ดูนะคะเดี๋ยวจะมีของ ตกออกมา สู้เขาค่ะคุณไผ่ไหนดูดิ
ตกแล้ว เอ้ยสวยสวยมาก สวยมากด้านหลัง
สวยงามสวยงาม
มีด้านเดียว เอ๊ะได้ของที่ระลึก
ดูหน้าเด็กน้อยได้ของเล่น
น่ารักสวยมากสวยมาก สนุกไหมคะพาน้องเที่ยววันนี้
สนุกมากเลยค่ะ น้องน่ารักมากเลย
พาน้องมาเที่ยว ซึ่งน้องก็ไม่รู้น้องอยู่ใกล้ฮอลแลนด์แต่น้องก็ไม่รู้ที่เที่ยว
ตกลงมีไกด์สาวไทยพาเที่ยว
ใช่
พาเที่ยวดัช
ตอนนี้เรากำลังนั่งรถไฟกลับ Amsterdam เนาะ
ไปถูกขบวนไหมคะ
อะไรนะคะ
ไปถูกขบวนใช่ไหมคะ
คิดว่าน่าจะถูก <laughs> ถ้าไม่ถูกเราก็ลงขบวนแล้วเปลี่ยนใหม่ โอ้เรือสำราญค่ะกำลังจะเทียบท่า ฮอลแลนด์อเมริกา ไลน์ใช่ไหมเอ่ย ว้าวเรือลำใหญ่มากๆตรงนี้อยู่ตรงด้านหลังของสถานี รถไฟ Amsterdam เซ็นทรัลค่ะว้าววิวตอนเช้ากับวิวตอนบ่ายคนละเรื่องกันเลยเนาะพี่ลุงเนาะ วิวตอนบ่ายอุ้ยแดดออกสวยมาก มีนกบินสวยมาก ทำไมโชคดีอย่างนี้ได้เห็นเรือสำราญใหญ่มาก ถ้าสมมุติเราข้ามไปถ่ายจะได้ไหมเอ่ย จักรยานจะชนเราไหม <laughs> กลัวอย่างเดียวเนี่ยอยู่ฮอลแลนด์ระวังจักรยาน
ให้น้องไปเข
<laughs> ว้าวมันใหญ่มากคุณขา เรือสำราญฮอลแลนด์อเมริกาไลน์ ว้าว สุด
ส่งคุณน้องกลับบ้านขอบคุณมากเลยที่มาหา
พี่ลุงหนูจะกลับแล้วพี่ลุงดูแลตัวเองนะ เป็นไงพาน้องเที่ยววันนี้มีความสุขไหม
สนุกมากวันนี้ทำหน้าที่เป็นไก่
<laughs> เป็นไก่
มีของฝากด้วยเดินทางปลอดภัย
รักๆนะ
ไว้เจอกันรอบหน้าเดี๋ยวไปเที่ยวหาที่บ้าน
รักๆจ้ะ ได้รอบหน้าเดี๋ยวพาทัวร์เบลเยียม
โชคดีนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ขอบคุณนะที่พาหนูเที่ยววันนี้ น่าจะยังไม่เปิด
แล้วน้องไผ่ seat number อะไร
ไม่ fix ค่ะ นั่งตรงไหนก็ได้ โอเค อ๋อ นี่ตู้ เดี๋ยวรอเปิดตรงนี้ก็ได้ บาย โอเคค่ะ นี่คือตู้ รถไฟชั้นหนึ่งค่ะ first class โอ้ มีแม่ไผ่กับผู้ชายท่าน เย็นมาก เดี๋ยวนั่งตรงนี้ดีกว่า ออกจากเบลเยียมมาตั้งแต่เช้าเลยค่ะ แล้วตอนนี้เป็นเวลา 17:21 ได้เวลากลับบ้านแล้ว ดีใจมากเลยได้มาเจอพี่ลุงวันนี้ค่ะ ต้องขอบคุณพี่ลุงอีกรอบหนึ่งเลยค่ะ ที่แบบว่า สละเวลามาเจอน้อง โอ้ ฝนตกแรงมากดีนะเนี่ยขึ้นรถไฟก่อน เฉียดชิวจริงๆค่ะ ขึ้นรถไฟก่อนที่ฝนจะเทลงมา อย่างแรงอ่ะ ดูต้นไม้โยกเลย <sighs> โชคดีสุดๆ ค่ะกับรถไฟโล่งมาก ผู้โดยสารชั้นหนึ่งคือมีอยู่แค่2คน ดีนะคะ เงียบดี ดีสุดๆเลย เหมือนเราได้ตู้นี้ตู้ฟรีสำหรับเรา ถึงสถานีแมคเคเลนอย่างปลอดภัยค่ะ ถึงเบลเยียมโดยสวัสดิภาพ แล้วก็เมื่อกี้ไปจ่าย ค่าที่จอดรถแล้ว แล้วเอา เป็นตั๋วรถไฟแล้วค่ะ สแกนไปด้วย แล้วเราต้องจ่ายจริงก็แค่ 4.40 ยูโรค่ะ วันนี้จอดทั้งวันเนาะ จ่ายค่าที่จอดรถแค่ 4.40 ยูโร เจ๋งมากๆค่ะ ไปจริงๆแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บายค่ะ